อือฮึ
คือ หนูอยากรู้ว่า เฮ้ยเพื่อนซ่อมเลยเหรอ หนูอยากรู้ว่าแบบ
เออตัวใหม่เดอะไบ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 เดี๋ยวเว้ยไม่อย่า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 เดี๋ยวพี่ฉีกให้ฉีกให้มาตรงนี้แล้วเดี๋ยวฉีกให้
ทำไมถึงใช้ ทำไมเขาไม่เล่นไมเคิล
เดี๋ยวไบเดี๋ยวไบเดี๋ยวไบ
อยู่กับ ตัวใหม่ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่อยู่พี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 ่ โหยพี่พี่ต้องลากลากออกว่ะแป๊บนึง ไม่ได้ว่ะ โอ้กูแตก โอ้ไม่มีที่เล่น ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลย
เอาชัวร์เอาชัวร์ก่อนอยู่กับพี่ยาวปะ
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นได้อยู่กับพี่แล้ว
เขามีกั้นไม้ด้วยโทเทมไฟอ่ะ
โอเคโอเค อยู่กับพี่อยู่พี่อยู่พี่ปั่นเลยปั่นเลย
โอเคหนูซ่อมที่เดิม
พี่แตกว่ะ พี่แตก โอ้ไม่ไหว เล่นเป็นเล่นเป็นเล่นเป็นถ้าเล่นไม่เป็นไม่แตกหรอกเล่นเป็นเล่นเป็น พี่แกถ้าวิ่งวนข้างล่างตรงนั้นน่ะน่าจะได้ยาวอยู่อ่ะ ก็เห็นหูเกิดสี่คนเลยเย็ดเข้กูแตกรออะไรอ่ะ
เปิดสีเลยเหรอ
เกิดสี่เลย
เขาไปไหนเขาไปไหน
ไปหาตรงที่เดิมที่เกิดกันอ่ะเจอแล้วเจอเจอคนแล้วเจอคนแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอใครไม่รู้เนี่ยถ้าไม่ใช่ปลาปลาไปช่วยหน่อยถ้าไม่ใช่นะ เฮ้ยไม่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 โอ้โหเจอสองคนเลยเรียบร้อยแตก ใครวะน่ะ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามานี่
นั่นใครอ่ะนั่นใครอ่ะที่สุดไล่อยู่สองคนอ่ะ
ไม่มาไม่มา
ไม่ใช่ปลาใช่ปะแต่ไม่มี
มีใครช่วยป่ะพี่
แต่ไม่มีใครช่วยพี่นะ เฮ้ยคนเจ็บมาช่วยเหรอ คนเจ็บมาช่วยว่ะเดี๋ยวไงเดี๋ยวไง บอลโลไทม์ขอบคุณครับไปแล้ว
น่าจะเล่นเป็นจริงอ่ะหนูว่าน่าจะโหดเลย
เล่นเป็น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 เฮ้ยเพื่อนมีฮิวไว้ อีกคนนึงไงมีฮิวไว้ มีผู้เบียเซล น่าจะหาพี่ต่อว่ะ ไปมาหาพี่มาหาพี่มาหาพี่ ไม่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 หาไม่หาไม่หาไปเครื่องติดโอ้โหอะไรเงี้ยงงหมดละ
โอ้สเตลไม่เนียน โอ้โหโล่งโล่งเกินตรงนี้ไม่มีไม้
ไม่รู้ยังไม่พับเลยสักแผ่นนะ
โอ้ย โอ้ย ไม่มีชื่อไม้เร็วไม่มีชื่อไม้เร็วแต่หนูแตก เขาแม่นนะเขาแม่นจริง
เก่งเก่งเก่งหรือว่าดาบมันตรงอย่างเงี้ยไม่รู้เพราะว่ามันไม่มีที่ซิกแซกอะตรงๆแล้วโล่งๆไม้ไม้เยอะอยู่นะแต่ถ้าใช้ไม้หมดก็เล่นยากนะอย่าลืม
เขาเพื่อนฮิวกันเพื่อนไม่ได้ซ่อมนะ
พี่ซ่อมเนี่ย พี่พี่เนี่ย
ไปแล้วคุกหาพี่เลย
มาเหอะมาเหอะพี่พี่ได้แป๊บหนึ่งอะไม้สองแผ่น เฮ้ยเจอเจอเพื่อนว่ะ เจอเพื่อนเจอเพื่อนแต่พี่ไม่อยากช่วยอ่ะพี่ตาดำอ่ะที่วิ่งไปไม่น่าไม่น่าวิ่งกลับหรือเปล่า
อ้าว มีอยู่ใกล้กันสองคนเลยเดาไว้มาเดาไว้มา
เออเดี๋ยวไว้มา พี่อยู่แล้ว
คอนเอ้ยลอรี่โดนลอรี่โดน
เออ กลับไหมวะไม่กลับไม่กลับยกยกยก
ยกแล้วยกแล้วยกแล้ว
มองอยู่มองอยู่
เพื่อนเฟสสอง
มีรูนมีรูนเดี๋ยวเครื่องเครื่องเครื่องเสร็จพอดีได้อยู่
อุ๊ยสวยละ
เสร็จเปล่าวะ เสร็จมาหาพี่หรือไปกลับไปหาปลาดูก่อนแป๊บนึง
กลับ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 
โอเคโอเคพี่ขอเครื่องนี้ก่อนเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยเพื่อนเอง
เอ้ยไม่กลับไม่กลับไม่กลับไล่ไล่เราไว้ไล่เราไว้
พี่ โอเคโอเคโอเคเราเราฮิวก่อนเดี๋ยวพี่ช่วยพี่ช่วยเพื่อนพี่ช่วยเพื่อน ได้เปล่าวะคือประเด็นคือกูตาดำไง คือกูตาดำไง
หนูหนูช่วยให้ก็ได้นะ
แต่ผีอยู่ใกล้ๆนะเราตายแล้วอย่าลืมตายเปล่าเฟสสองนี่แต่
ยัง หนูเฟสหนึ่ง
เออแต่พี่เฟสสองกูไปแล้วพี่ตามพี่
เออเออว่ะ
ตามพี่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 อยู่กับเออกลับกลับกลับปะกลับกลับกลับไปไหนไม่เจอเจออีกคนนึงเจอใครวะเนี่ย
ไม่เจอไม่เจอใครเลย
ผีกลับละ ผีกลับ
โอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นก่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็น
กลับไหมวะกลับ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 
หลอกไปปะ
ไม่รู้ พี่ล้มโล่งๆพี่ไม่แน่ใจ
เฮ้ยเขาเป็นต้นไม้นี่ว่า
โอเค
แย่ละโอ้ย
ไม้ยังไม่พับ พับ เนี่ยถ้าพี่ถ้าพี่เฟสสามอะพี่จะตายแล้วพี่พับยับเลยนะตอนนี้พี่เพิ่งเฟสสองไม่เป็นไรได้อยู่ พี่ปั่นไฟบ้านสองชั้นอยู่ จะมาบอกเดี๋ยวฉีกให้พี่มองฟ้าอยู่
ไม่มีไม่มี
โอเคโอเคพี่ปั่นบ้านสองชั้นอยู่
เฮ้ยเขาเขาเจอสองคนเขาเจอสองคน
โอเคโอเคพี่พี่ปั่นไฟอยู่ปั่นคนเดียวปั่นคนเดียว
เฮ้ยอย่าโทรได้ไฟ
แกะได้แกะแกะไม่ได้ไม่เป็นไรจำไว้พอ
ไม่ใช่ใช่ อยู่ตรงสวนสาสวนสา
เข้าใจส่วนสาธารณะเข้าใจเข้าใจ ตรงกลางตรงกลางหรือหรือว่าตรงริม
ตรงริมตรงที่เราตรงข้ามแถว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 บ้าน
ริม แต่แถวที่เราเกิดปะ
บ้าน บ้านใต้ดินอ่ะ
โอเคเข้าใจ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 
ใช่ใช่ แถวบ้านใต้ดินนะ
ครับครับ
ตรงข้ามบ้านใต้ดินอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
โอเคครับ เฮ้ยอะไรเนี่ย ไม่อยู่แล้วนะ
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่ อยู่กับพี่
ไม่อยู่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 
ไปเลยไปเลยอยู่กับพี่ อยู่กับพี่ไม่ใช่เหรออยู่กับพี่เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่กับหนู
เอ้ากูกูลากใส่เหรอโทษโทษโทษพี่ลากใส่พี่ลากใส่โทษดี
มันเดินมาหาหนูพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเขาคงหาหนูแล้วล่ะ
ไม่ก็พี่มองเขาอยู่เอ้าทำไมอยู่กับดาไว้วะอยู่กับดาไว้แล้ว
เขาไม่เอาพี่หนูว่านะ
เฮ้ยอุ้ยมีกั้นไม้เอาแล้วดาไว้มึงทำไง
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยเดี๋ยวหนูต้องไปแกะแล้วล่ะ
มันมีกั้นไม้ตายยากไปแล้วมีกั้นไม้
พี่อ้ำพี่อ้ำพี่อ้ำยังไม่ได้แกะใช่ป่ะเดี๋ยวหนูจะไปแกะ
ไม่ได้แกะไม่ได้แกะไม่ได้แกะพี่ปั่นต่อ
พี่อ้ำรอไว้นะเดี๋ยวหนูจะไปแกะโทเทม
ไม่ไม่ไม่อยู่กับดาไว้อยู่ดาไว้ เหมือนพี่ลากผีใส่เพื่อนอ่ะเหมือนพี่ลากผีใส่เพื่อนอ่ะ
โอ้แกะไม่ทันแล้ว
กูประเด็นคือกูตาดำไงแม่งเอ้ยก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกัน
ลอรี่ไปเจ็บอีกแล้วอ่ะพี่จะล้มสองปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่รู้อ่ะ
เราโทเทมย้ายมาปะวะ
เราแกะโทเทมก่อนก็ได้แกะก่อนแกะก่อนเดี๋ยวพี่ช่วยเอาไว้พี่ช่วยเอาไว้พี่ช่วยเองพี่ช่วยเองเราแกะโทเทมเลยแกะให้หน่อย พี่ช่วยเอาไว้พี่ช่วยเอาไว้เอง เอาไว้อยู่ไม้
อันนี้อะไรไม่รู้
สวยกลับหรือเปล่าไม่รู้พี่พี่ช่วยเอาไว้ก่อน ขึ้นพอแล้วเพื่อน ไปเพื่อนแยกย้าย พี่ปั่นไปอีกเครื่องต่อ
หนูซ่อมกลางถนนแล้วกันนะ
ระวังนะผีพี่อยู่ไหนไม่รู้ว่ะตอนเนี้ย
น่าจะอยู่กับลอรี่อ่ะว่า
เออพี่เอาดอกไว้ขึ้นมาละ
นี่ไงแล้วลอรี่ก็อยู่ตรงนี้ไง
เออพี่ไม่รู้พี่ไม่เกี่ยว อ๋อพี่เห็นลอรี่แล้วแต่ไม่เห็นผีอ๋อเห็นผีแล้วโอเคเห็นทุกอย่าง
ผีอยู่กับหนูไม่อยู่ละ
อ่า
อยู่ปะวะ
อยู่ เอ้ไม่อยู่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 กับพี่ไม่อยู่กับพี่อยู่กับลอรี่ลอรี่เหมือนเดิมลอรี่เหมือนเดิม อยู่กับพี่อยู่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 พี่
โอเคโอเคหนูหาเครื่องซ่อมอยู่
อยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่
เฮ้ยเครื่องตรงนี้ซ่อมแล้ว
มันไปมันไปมันตามดาวไว้ไปตามโอ้โหดาวไว้แม่งล่อล่อตีนว่ะ เราไปล่อตีนเราไปล่อตีน
เราไว้คืออยากเล่นแน่เลยหนูว่า
แต่พี่ไม่อยากเล่นไงกูกลัว
พี่โทเทมไฟอีกอันหนึ่งคืออะไรรูเนาะ
รุนยังอยู่นะน่าจะเป็นโทเทมย้ายหรือเปล่ารุนยังอยู่นะน่าจะย้ายน่าจะย้ายแกะได้แกะแกะไม่ได้ไม่เป็นไร
พี่อ้ำแล้ว เครื่องที่พี่อ้ำซ่อมเสร็จอะตรงตรงริมสุดอะ
โทเทมเหลืออันเดียวแล้ว อ่ะฮะ
มันมีโทเทมไฟ
ฮะ ตอนแรกไม่มีนะ
จริง
ตอนแรกไม่มีนะพี่สาบานไม่มีนะตอนแรกไม่มีนะแต่มันแต่แต่
เฮ้ยยังไม่ใช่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 
แต่มันมีโทเทม มันย้าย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 
ยังไม่ใช่ หนูรู้ว่าจะย้ายไปไหน
มัน อย่าเพิ่งเราเนียนให้หน่อยดิ อยู่กับพี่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  อยู่กับพี่ อยู่กับพี่
ให้หนูไปช่วยเพื่อนเลยปะ
ช่วยได้ช่วยได้จะอยู่กับพี่ไม่รู้กลับหรือเปล่าอยู่กับพี่อยู่
ไม่มีบอลโลแต่จะช่วย
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
เชื่อในจังหวะธรรมชาติปะเพื่อน
อยู่กับพี่กลับไปแล้วไปแล้วกลับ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 เจอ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 หนูใช่ไหมน่าเจอหนูแล้วกูว่า
เอาไปไหน ใช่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 
พี่ช่วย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 เองพี่ช่วยเอง
โอ้ย
พี่ช่วยเองพี่ช่วยเอง
โอ้ยยังมียังยังยังมีโทเทมแบบปิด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 ไม้นะ
ได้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 พี่ช่วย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 เราเราเราไปที่ก่อนพี่ช่วยแล้วพี่ช่วยแล้วพี่ช่วยแล้ว เราเราไม่รู้เราจะไปไหนพี่ตาดำอ่ะอย่าเผลอมองอีก
เขาอยู่บ้านสองชั้นเขาอยู่บ้านสองชั้นโหแตก
ไปฮิวตัวเองไปฮิวตัวเอง
ใช่
ใช่พี่พี่ไม่ตาดำงั้นคือไม่อยากไปช่วยอะไรเขาอะไร
มันจะมีขอบแมปอ่ะ มันจะมีขอบแมปอยู่อันหนึ่งอ่ะโทเทมอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่รอช่วยเราพี่แอบอยู่เนี่ยพี่แอบอยู่พี่รอช่วยเราเลย
เฮ้ยเจอเจออีกอันหนึ่งตรงที่หนูโดนแขวนเลย
เหรอเดี๋ยวพี่แกะพี่แกะเดี๋ยวพี่แกะเดี๋ยวพี่แกะแป๊บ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 เดี๋ยวแกะแป๊บนึงแป๊บนึง
ย่ำ
ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ
หนูแนะนำให้พี่แกะก่อนนะ
แป๊บนึงนะโอเค
ไม่อยู่ไม่อยู่ไปแกะก่อนไปแกะก่อนตรงมุมมุมมุมตรงข้ามหนูเลย
แป๊บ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 แกะไม่ได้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 ได้ละได้ละได้ละ ไหนอะตรงไหนอะ
นู่นนู่นนู่นตรงไปตรงไปตรงไปตรงข้ามหนูตรงข้ามหนู
อ๋อเห็นแล้วละ
แต่น่าจะมีคนมาช่วยหนูว่านะมามามามีมีคนมาแล้วแต่หนูฉีกให้เฮ้ยบอลรถทามติดคือหมายความว่ายังไงโอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เสร็จไหมเสร็จไหม
กูยื้อ เสร็จเอ้าสองอันเอาหมดเลยสองอัน
โอ้ย
เย็ดแค่
<laughs> เอาแล้วมันมาเอาหนูเฉยเลยอะไรเนี่ย
พี่บล็อกให้พี่บล็อกให้พี่เพจสอง
ผมไม่ได้เป็นคนแก่นะครับผมไม่ได้เป็นคนแก่โทเทมนะครับไม่มีไม้
หาไม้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 ได้ไหม ไม่มีไม้แตกครับช่วยไม่ได้มีไม้ไหม
เออเออ ไม่มีไม้แต่มีแทงหลัง
ไม่มีช่วยไม่ได้ต้องหาไม้ต้องหาไม้ พี่วิ่งตามโอ้โหแม่งก็วิ่งเร็วเกิน
โอ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้โห แตก เออ มีแทงหลังมีแทงหลังแทงโดนหรือเปล่าเขาจะอุ้มไหม อุ้ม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 
สวย ไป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 
แต่ไม่มีไม้
บอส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 ตาบอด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 ไปฉายตาบอด
ไม่เอาไม่มีไม้ มันบอดไปไหน
บอดบอด
บอด
อ้าวมันยังตามปลาอยู่ว่ะแต่เมื่อกี้บอดเลยนะเว้ย
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
<laughs> ไปฉายม่วงปลาบอกแล้วไปฉายม่วง
จริงเหรอไปไหนม่วงเหรอ
ไปฉายม่วงเอาไว้ล่ะเดี๋ยวยกให้ยังไงพี่ก็ไม่เอาพี่จุติหนึ่งตัวนี้อยู่ดี
เฮ้ยหนูไม่ใช้หนูไม่ใช้
ไปฉายม่วงเฉยเลย
สวยดีโทเทมแตกหมดเลย
หมดแล้วแต่ปลาตายแล้วพี่เพจสองเพื่อนไอ้ดาวไว้เพจสองลอรี่ลอรี่โดนโดนแขวนบางอย่างพี่จำไม่ได้โดนแล้วนี่หนึ่งครั้งใช่ไหม
เอา โดนโดนแล้วด้วยเฟสสองเฟสสองใช่
โอเคโอเคที่ปั่นเครื่องเดิม เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกูแหลกอะไรอะ พี่ยังปั่นไม่ได้ อยู่กับพี่ เอ้า
หนูจะซ่อมเครื่องไหนดีวะเนี่ยบ้านสองชั้นแล้วกัน
ไม่อยู่แล้วโอ้ยอยู่อยู่กูงงแล้วชีวิตเนี้ย
หนูซ่อมบ้านสองชั้นแล้วเอ้ยเปิดกล่องดีกว่า ไม่น่ารอดนะเกมนี้
ปะ
หมายถึงหนูนะคนอื่นน่าจะรอดแต่เพื่อนเหมือนไม่ค่อยซ่อมกันแล้วอะตอนเนี้ย
พี่อยากซ่อมอยู่นะแต่มันเหมือนซ่อมไม่ได้วะ ซ่อมไม่ได้
มันไม่มีจังหวะให้ซ่อมอ่ะ
พี่ซ่อมพี่ซ่อมพี่ซ่อม คนนี้ไม่รู้เอ้ยไปไว้ใช่ไหมเฟสสองเฟสสองยังไม่ตาย
อ้าวเครื่องนี้ติดแล้ว มันน่าจะมาซ้ำหนูถ้ามันแขวนเสร็จอะแต่มันก็น่าจะมา
อยู่กับพี่
หนูไม่ช่วยได้ไหม
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวพี่ช่วยเองก็ได้แต่อย่าพึ่งอย่าพึ่งมา
ช่วยทีไร killer แบบไอ้นี่ทุกทีเลย
โอ้โหพี่อยากช่วยนะแต่ไม่ได้ว่ะ โอ้
เพื่อนโดนอีกแล้วลอรี่ลอรี่ตายแล้วน่ะ
พี่ช่วยไม่ได้ว่ะเอ้ยได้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 แล้วพี่เองพี่เองเราเราหาหาไฟปั่นเลยช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
ลอรี่ลอรี่ตายแล้วพี่
ตาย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  พี่อยากฮิวจะให้เดาไว้ว่ะเดี๋ยวไว้ฮิวไว้เพื่อนฮิวว่ะฮิวให้ฮิวให้ฮิว
มันต้องฮิวแล้วอ่ะ ไม่ฮิวไม่ได้แล้ว
ไม่ทันว่ะกลับมา
หนูซ่อมนะ
ซ่อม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 
หนูว่าหนู หนูจะซ่อมบ้านบ้านน่าจะบ้านลอรี่บ้านสีน้ำ
ซ่อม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  อยู่พี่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 
เฮ้ยไม่มีเพื่อนอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อนี่ไง
สตันหน่อยหนึ่งพันไปแล้ว พี่เพจสองพี่ได้อยู่ไม่เป็นไร อยู่กับพี่อยู่พี่
โอเคโอเคหนูซ่อมหนูซ่อม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มีไม้มีไม้ได้อยู่
ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะของหนูอะ
หลุดหรือเปล่านะหลุดหลุดเอาว่ะหลุดว่ะแต่ไม้เสียไปสองแผ่นเลยนะหลุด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 
อยู่กับอยู่กับเราไว้
โอเคดับไว้ตายดับไว้ตาย
พี่อ้ำหาเครื่องซ่อมเลยหนูเสร็จเครื่อง
เฮ้ยเฮ้ย แม่งมาลมที่กูอีก ดับไว้ตายดับไว้ตายดับไว้อยู่กับพี่เลย ลมใกล้พี่เฉยเลย
หาท่อ
เราเราต้องซ่อมเดี๋ยวพี่รอให้ พี่มองอยู่เฮ้ยมันไปหาเราเปล่าวะมันไปหาเราอ่ะพี่เดี๋ยวพี่ล่อให้แล้วแล้วปั่นเลยแล้วปั่นเลยพี่ล่อให้แล้วเราปั่นเลยล่อให้อยู่
เฮ้ยเขามานี่ไหมเนี่ยเขามาไหมเหรอ
ใช่เหรอพี่ล่อแล้วพี่กระโดดเรียกกันนะ
โอ้ยมาหาหนูเลย
โอเคพี่ซ่อมพี่ซ่อม
หนูตายได้พี่อ้ำหาท่อดีกว่า ไม่มาหาไม่เจอหาหนูไม่เจอ
แอบไว้แอบไว้มาหาพี่แล้วแอบไว้ เราหาเครื่องอื่นปั่นที่ไม่ใช่บ้านสองชั้น
โอ้
บ้านสองชั้นใต้ดินอย่ามาพี่พี่โจ๊กอยู่อย่ามา
มันมีเครื่องแต่หน้าสะหน้าหน้าเรียกว่าอะไรนะตรงถนนปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราปั่นที่พี่หน่อยนาทีสองนาทีพี่จุกได้อยู่ได้อยู่ มั่นใจว่าได้อยู่ตัวเนี้ยได้อยู่ถ้าเกิดมันไม่ skill นะ
โอ้ หนูขอ หนูขอดู งั้นหนูซ่อมกลางถนนได้ปะ
อย่าเออได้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 
เอ๊ะบ้านลอรี่นี่ซ่อมเสร็จยังอ่ะ เฮ้ยบ้านลอรี่ได้เยอะนี่
ผมไม่ได้แล้วว่ะมัน skill มาพี่แตก มัน skill อยาก skill โอ้โหมัน skill มา แม่นด้วยพี่เป็ดสอง
โอ้ยไม่มีตู้ให้หลบด้วยสวยละ พยายาม
ถ้าถ้าเกิดมันมาหามึงเราเราเดินหาหลุมไหมล่ะเผื่อเจอ
ใช้สปินไปแล้วด้วย
พี่ยื้อยาวเลยยื้อยาวยื้อยาว ไม่มันมันเก่งว่ะ มันเล่นเป็น พี่บอกว่าถ้ามันเดินตามอ่ะน่าจะได้ประมาณได้อยู่อ่ะได้อยู่ไม่เกี้มัน skill มาไม่ไหวว่ะเฮ้ยมันมันเจอ เจอเหรอเฮ้ยนิ่งๆก่อนเผื่อไม่เจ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 อหรือเจอวะหรือเจอวะไม่รู้พี่ไม่รู้ เราคิดว่ามันเจอไหม คิดว่าเจอไหม คิดว่าเจอไหม
นี่ไง
ไม่รู้อ่ะ
รออะไรล่ะครับ
ถ้าเจอหลุมบอก
ไม่เจอ
เราตีโดนตีได้สองทีแล้วเราไปช่วยพี่ก็ได้ พี่มีทางหลัง
พี่ killer มันเป็นอะไรอ่ะ
ให้มันตีทีนึงให้มันตีทีนึงช่างมันให้มันตีทีนึง
เฮ้ยแล้วมันออกตอนไหนอ่ะ
ต้องอ้อมต้องอ้อมอ้อมต้องอ้อมหน่อยอ้อมหน่อยอ้อมหน่อยได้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 
แทงหลัง
ได้ได้ไปไปต่อเลยไปต่อเลย
ไม่มีไม้
ไม้ข้างล่างบ้านมีข้างล่างบ้านมีไม้
บ้านนี้มีไม้เปล่า ไหนไม้
ยังมีไม้อยู่มีไม้อยู่คือพี่เก็บไว้เล่นเองแหละแต่พอดีมิเกมัน skill เฮ้ยหลุดมันหลุดเลยไม่หลุดไม่หลุดมันมีเยอะ calling เชื่อพี่ กูรู้มีเยอะ calling ไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะ พี่ไม่เต็มว่ะ เราฉีกยาวเลยพี่ไม่เต็มอ่ะพี่บอกตรงๆเลยนะไม่เต็มว่ะเฮ้ยอุ้มอุ้มไหมอุ้มเหรอขอร้องเพื่อนอ๋อไม่อุ้มไม่อุ้มไม่อุ้ม
ไม่เป็นไรหนูหนู
อุ้มเหอะเฮ้ยมันหลงมันหลงมันหลง มันหลงเดี๋ยว calling หรือเปล่าแต่มันหลง พี่เต็มเราฮิวก่อนแล้วให้มันยกพี่ขึ้น เพราะพี่ตายละ มันกระทืบไม้ข้างล่าง พี่เต็มแต่ประเด็นคือ พี่คันหาก็ได้อะ แทงหลังพี่หมดแล้วนะถ้ายกพี่คือพี่ตายอะเตรียมเตรียมหาหลุมได้เลย มันชิ่งมันชิ่งมันชิ่งระวังระวังทางหลังพี่หมด เห็นละเห็นละเห็นละ พี่ควรทำไงดีรอรอให้มันหมดรอให้มันหมดรอให้มันหมด สวยขอบคุณครับ
ไอ้ไอ้ไอ้เปียมไป เออมาหาเรา เปียมหาท่อเลยมาเจอหนู
เฮ้ย
มันเอาหนูแทน
ไม่แต่หนูเฟสสองนี่พี่ฮิวแป๊บถ้างั้นอ่ะ
หนูตาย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 
อ๋อตายเหรอเคเคเค
ไม่เป็นไร หาท่อแนะนำให้หา โอ้โห killer มันพุ่งไปขอบ map เลย
ตอนนี้พี่เอาพี่มองฟ้าอยู่
ไล่หนูไล่หนูยังไงก็ไล่
คิวคิวคิวแล้วตาบอดอีกแล้วกูตกใจกูฉายโดนได้ไงฉายมั่ว
ไฟฉายม่วงของใครเหรอ
ฮะเปิดจากกล่อง กล่องที่เพื่อนเปิดเอาไว้หน่อยนึงอ่ะ น่าจะสักคนเปิดอ่ะ
เฮ้ยเพื่อน
ที่ปั่นกลางถนน ยังไม่หงไม่ไม่หงไม่หาท่อทั้งนั้นอ่ะมากลางถนนปั่นต่อ
แตกล้ม เออมันน่าจะอุ้มเลยนะถ้าจาก
ใช่เหรอ
ไอ้นี่ของเราอะ
อุ้มไหมอุ้มไหม
อุ้ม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 จริงอุ้ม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 จริง
ชิบหายแล้วหลบอยู่ไหนทีเนี้ย พี่ดูถนนก่อน
บาร์บีคิวหลบบาร์บีคิวไหม
ไม่หลบไม่หลบวิ่งหาเลย
พ่อไม่เจอกลางถนนว่ะ
ไม่เจอว่ะจริง
น่าจะอยู่ในบ้านหนูว่า
ๆบ้านไมเคิลก็ไม่มีพี่ดูแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพุ่งไปเลย พุ่งไปแล้ว แต่ว่ารอบนี้น่าจะได้แต้มเยอะอยู่
เอา
ทำไมอ่ะ
นึกว่ามันจะคุ้มต่อกูแตก
พี่อ้ำสวยพี่อ้ำสวยสวยมากพี่อ้ำต้องเข้าข้อไม้อ่ะ โอ้ยแย่ละ โป๊เปล่า จะเท่งบ้าว่ะ โอ้ยพี่อ้ำ พี่อ้ำไปนะเดินทางป่ะสวย หลอกไฟไม่หลอก เอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยมันรู้มันรู้ดี มันมันพุ่งอย่างนี้เลย
เฮ้ยเฮียหลง หลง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 จริงหลงจริงหลงอีกแล้วอ่ะชอบหลงอย่างเงี้ย
เออ มันมองไม่เห็นอ่ะหลังต้นไม้อ่ะเอ้ยหลังรถมันมองไม่เห็น
ไม่มันมันสูงอยู่พยายามมองแล้วมันหลงจริงๆ แกพี่ชอบพี่ชอบหลงอย่างเงี้ยหลงถ้าไม่เห็นไฟคือหลงเลยอ่ะ ประจำเลย
เฮ้ย เฮ้ยปิดท่อ
ฮะ ปิดปะล่ะ
เขาให้ลงอ่ะปิดปิดยังไงก็ปิด
โอ้ถ้ามีถ้ามีอดีนะ
ไม่มีอะดรีนาลีนหรอก เออลงไปเลยเฮ้ยไม่วิ่งหนีเลย อ้าว เขาเขา คือมันยังไงหนูงง ปล่อยพี่เปล่าเนี่ย อ๋อให้ทรมานต่อ ตัวนี้มันต้องเล่นที่แคบๆเนาะพี่อ้ำ อ้าวเข้าไปไหนอ่ะเข้าไปเปิดประตูให้พี่เปล่า <laughs> ยังจะ ให้เล่นต่ออีกเหรอ โอ้ย สวัสดีคุณเข้ามาดูด้วยครับ จุกจนตายอ่ะพี่อ้ำ ทั้งวันจริง กลัวไม้เหรอ สายไฟสายไฟ <laughs> โหจะเอาแต้มซะหน่อย
โอ้ยขอฉายทีก็ไม่ได้ โอ้ยกูเหนื่อยเล่นเป็นเล่นเป็นเล่นเก่งด้วยน่ะโคตรเก่งอ่ะ
ใช่
ไม่ถ้าเขาไม่ skill มาบ้านข้างล่างพี่อ่ะมันไม่เดินตามให้ตายก็ไม่ทันพี่บอกเลย ไม่ skill มายอมยอม
ดู add-on เขาดิพี่
เอาจริงๆพี่เล่นไม่เป็นหรอก เอาตรงๆเลยนะ
This is my second time เฮ้ยเขาบอกครั้งที่สองเองเหรอ For this one คนไทยพี่อ้ำพูดไทยได้ คนไทยก็ไม่บอก อ้าวแอนไทยได้ไปเล่นเจอกัน ว้าวน้องใช่
ว้าว
โอเคโอเค ว้าวน้องใช่แต่หนูแอดด้วยอ่า อ่าเกมไทยก็โอเค